สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูเลลาอีกหนึ่งครั้งนะคะ วันนี้ครูเลลาจะมาสอนเด็กๆเรื่องอะไรนั้น เด็กๆลองมาทายดูเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูเลลาจะทำท่าและให้เด็กๆลองทายดูนะคะ เด็กๆลองเอามือขึ้นมาแบบนี้นะคะ เหมือนรูปอะไรคะ เด็กๆลองทายดูค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกทายกันได้ไหมเอ่ย ถ้าใครทายได้แอปเลยสิบคะแนนเต็มค่ะ นั่นก็คือ รูปบ้านนั่นเอง วันนี้คุณครูเลลาจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องบ้านนะคะ บ้านคือที่อยู่อาศัยของมนุษย์ที่ให้ความรักและก็ความปลอดภัยสำหรับคนในบ้านนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูเลลาจะพาเด็กๆมาร้องเพลงบ้านของฉันกัน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปร้องกันเลยค่ะ เพลงบ้านของฉัน บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย พ่อแม่ ปู่ย่า ลุงป้าตายาย อีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมาย ทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย พ่อแม่ ลุงป้า ปู่ย่าตายาย อีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมาย ทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน เด็กๆร้องได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆร้องได้นะคะ ส่งคลิปร้องเพลงมาให้ครูเลลาดูด้วยนะคะ วันนี้ครูเลลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ